สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม shigeshajo นะครับผมวันนี้ผมมีบีบีกันตัวที่ตั้งแต่ผมดูรีวิวมาเนี่ยไม่ค่อยเห็นคนไทยรีวิวตัวนี้เลยนะครับผมก็ซึ่งคือตัวนี้นะครับผม Sig Sauer P226 Rail Version นะครับผมตัวนี้เป็นปืนที่ทาง Navy SEAL ของกองทัพสหรัฐเขาใช้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ซาริโจเมจากเกมบัวครับเนี่ยใช้เป็นปืนสำรองเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งกระบอกนี้ตอบโจทย์ทั้ง 2-3 กลุ่มเป้าหมายนะครับผมอ่ะนะครับผมอ่ะแกะออกมาปุ๊บ ตัวปืนนะผมรอบๆเขาจะมีนำเสนอว่าตัวปืนเนี่ย marking ครบนะ แล้วก็ hammer เนี่ยมันสามารถกลับด้วยด้วยการกดตรงนี้ แล้วก็สามารถบอกว่าเนี่ยเป็นรุ่นเร็วนะ เพราะฉะนั้นสามารถติดไฟฉายได้นะครับผม รอบๆปืนก็ประมาณนี้นะครับผมมี SGK นะครับผมอ่ะแล้วก็จะมี number one นะครับผม Choice Award นะครับผมอ่ะ เปิดกล่องออกมาเป็นยังไง เป็นอย่างนี้นะครับผมจะมีคู่มือคู่มือก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผม อ่ะแล้วก็จะมี มีการแนะนำด้วย ญี่ปุ่นตอนนี้เขาพัฒนาแก๊สแบบใหม่นะผมซึ่งเป็นแก๊สที่ไม่เหมือนที่ขายในบ้านเรานะผมเป็นแก๊สฟรอนต์อาเซียนเนี่ยครับผมที่ผมไปดูรีวิวของญี่ปุ่นมานะเขาบอกว่าเป็นแก๊สที่รักโลกนะครับผมไม่รู้ว่ามันรักยังไงนะครับผมอาจจะแบบ ไม่รู้สิแก๊สรักโลกก็ได้นะผมก็ไม่รู้ว่ามันรักยังไงเหมือนกันนะครับผมอ่ะ แกะออกมานะครับผมโอ้ย สมกับเป็นที่โตเกียวมอรินะครับผมนำเสนอออกมาสวยมากนะครับผม ตัวนี้ไม่ได้มีเล่นๆนะครับผมเปิดออกมาเราก็จะเจอกับตัวฝึกซ้อมของโตเกียวมอริซึ่งผมได้ทำการใส่ใน magazine ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยเอาไว้ test วันนี้นะครับผม แล้วก็จะมีตัวปืนนะครับผมตัวปืนเราหยิบออกมาปุ๊บอ่ะก็จะมีจุกสีแดงเป็น safety แล้วก็ออกนะครับผมอ่ะฟึบอ่ะ วางไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเขียน SIG นะครับผมแล้วก็จะตรงนี้ มีแส้ทำความสะอาดนะครับผมมาให้เลยนะครับอ่ะ ขอเก็บกล่องก่อนนะ ฟึบ อ่ะ วางไว้ก่อน อ่ะทีนี้เรามารีวิว BB กันตัวนี้กันดีกว่านะครับผมตัวนี้ magazine เขียนว่า Sig Sauer 9 มิลลิเมตรแต่ความเป็นจริงแล้วมันใช้ลูก BB นะครับผมลูก BB 6 มิลลิเมตรนะครับผม ลูกแบบนี้นะผมลูกพลาสติกนะครับผมไม่สามารถทำอันตรายถึงชีวิตได้นะครับผม เหมือนที่ใครบางคนเขากล่าวอ้างนะ อ่ะทีนี้ผมเรามารีวิวตัวนี้กันดีกว่าตัวปืนนะครับผมตั้งแต่ผมอ่ะหุ้ยขนแมวอ่ะ ตั้งแต่ผมรีวิวโตเกียวมาริมานะผมถือว่าตัวเนี้ย ถีบหนักแล้วก็ยิงรัวเหมือนไฮคาปาไม่เชิงไฮคาปาสิยิงเหมือนพอๆกับกล็อกเลยซึ่งผมก็มีตัวเปรียบเทียบมา ตัวนี้นะครับผมก๊อก17นะครับ ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่ ปฏิวัติวงการบีบีกันอย่างหนึ่งเลยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย หลายค่ายก๊อประบบมาเลยมาแล้วครับผมไม่ทราบว่าจะเป็น Double Bell Army V ก็อาจจะก๊อปนิดนึงแต่ว่าอาจจะไม่100%นะผมเพราะว่าตั้งแต่ผมแกะมาเนี่ย <coughs> V เขาจะทำมิติไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ด้วยนะ V อ่ะ ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามัน สไลด์มันกลวงๆนะครับผมเวลาผมปลด รู้สึกมันพลาสติกจ๋าเลย แต่ตัวเนี้ย มันให้ความรู้สึกหนักแน่นนะครับผมเนี่ยได้เสียงไหม หนักแน่นมากนะครับผมอ่ะเว้ยขนแมวเต็มเลย อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการ test ด้วยแก๊ส R134A กระป๋องสีขาวนะครับผม ตัวนี้มันจะเป็น 9 กิโลนะครับผม อ่ะ ตัวนี้นะครับผม <coughs> marking สมจริงเยอะมากนะครับผมเพราะเขาได้ลิขสิทธิ์แท้มา มีที่ใส่เรล มีตัวปลดสไลด์ออกนะครับผม ตัวเขาต่อเขาเรียกว่าตัวอะไรวะ ทำให้ทุกคนดูดีกว่านะครับผม มาขั้นแรกปลดลง ฟึบออกมาเลยนะครับผม เวลาเราใส่กลับแล้วก็ฟึบกลับมา ฟึบ ชัก เห็นตรงนี้ไหมครับ โค้งๆ เราก็ให้มันตรงกัน แล้วเราก็แป๊บนึงนะ แข็ง ตรงนี้หรือเปล่าวะ แป๊บนึงนะครับทุกคนฟึบ อ่ะได้ละ ประมาณนี้นะผมต้องให้มันตรงกันนะ ถ้าเกิดอยากตอนใส่ตอนถอดออกอะถอดได้เลย แต่ตอนใส่กลับเนี่ย ให้ตรงนี้กับตรงนี้มันตรงกันแล้วค่อยๆดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้เห็นไหมครับอ่ะ ตัวนี้เป็นตัวปลดสไลด์นะผม ตัวนี้เป็นตัวลดนกใช้ได้จริงนะครับผม เห็นไหม เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูด้วยว่าเวลาเรายิงเนี่ยลดนกมันใช้ได้ยังไงนะครับผม ตามระบบอาวุธปืนจริงเลยนะ เวลาเรามี magazine ที่สมมติว่า magazine นี้บรรจุลูกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม แต่ว่าไม่ได้บรรจุไว้นะ เพราะผมใช้ตัวฝึกซ้อมไว้นะครับผม ผมเสียบเข้าไป ผมชัก แต่ตอนนี้ ผมยังไม่ใช้ ผมลดนกลง Double Action นะครับผมมันจะมีระบบอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราลากนะครับผมไกจะแข็ง เห็นไหมแต่ถ้าเกิด เป็น ซิงเกิลอะเวลาเราสับ โป๊ะเห็นไหมน้ำหนักไกมันต่างกันมาก เนี่ยดูนะ แต่ถ้าเกิดเป็นซิงเกิล เห็นไหมโป๊ะ ไกมันจะนิ่มมากนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเพราะว่า สมมติว่าผมใส่ magazine ฟึบ ผมลดนก ผมยังไม่ยิงตอนนี้แล้วผมเก็บ ถ้าเกิดมีอะไรไปเกี่ยว จะไม่ลั่นนะผมเพราะว่าไกมันแข็งมากนะครับผม แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผมพร้อมยิง เฮ้ย อย่าเข้ามา ฟึบ ยิง เห็นไหมผมสามารถลั่นได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้อง ผมไม่แน่ใจว่ามันมี safe ป่ะนะ ผมว่า ไอ้ลดนกมันนี่แหละคือระบบ safe ของมันนะครับผม ถ้าเกิดผมผิดพลาดยังไง ผมขอโทษนะครับผมผมไม่เคยจับพวกตระกูล SIG มาก่อนเลย ผมจับ Beretta Hi-Capa แล้วก็ Glock อย่างเดียวนะครับผมไม่เคยจับตัวอื่นเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่า safety มันเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่า ตัวนี้ถ้า ให้ผมเดาเนี่ย อาจจะเป็นระบบ safety เดียวกันกับ Glock หรือเปล่า เพราะ safety ของ Glock เนี่ยไม่มี มีแค่ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเอาจริง ๆ ก็คือไม่ใช่อยู่แล้วตรงเนี้ยมันช้ากว่าแบบ เฮ้ย อย่าเข้ามานะ อย่างเงี้ยบ้า ไม่ เนี่ย safety ของก๊อกคือตรงไกมันอะเห็นไหมถ้าผมไม่กดตรงๆ มันก็ไม่ลั่นถ้าเกิดผมเอานิ้วกดปุ๊บ โป๊ะนะครับผม ตัวนี้ผมว่าระบบ safety ของมันก็น่าจะเป็นไอตัวรถนกตัวนี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ถ้าเกิดผมผิดพลาดยังไงก็ฝากช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม ผมว่านี่น่าจะเป็นระบบของมันนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู feeling การยิงนะ อ่ะ ดังมากแล้วก็ แน่น นะครับผม แน่นกระชับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองยิงแบบรัวๆดูนะ ยิงดีมากนะครับผม ผมถือว่าตัวเนี้ย โห เหมาะกับการสะสมเพราะ marking สมจริง แล้วก็ลงสนามเนี่ย ผมว่าก็โอเคเลยนะ ตัวเนี้ย คือแบบ โห recoil มันมาก ยิ่งกว่าก๊อกอีก เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมจะ อ่ะ เดี๋ยว ชอบมากเลยอ่ะ ตัวเนี้ย นี่เดี๋ยวพอทดสอบพอ เห็นไหม recoil ต่างกันมากนะครับผม ซึ่งแบบ โคตรบ้า หมดละ แกหมดละ อ่ะ นะครับผม ตัวเนี้ยผมถือว่า recoil สนุกมากนะครับผม ตัวเนี้ย โอ้โห ไอทุกคนจำไอคลิป FN57 ผมได้หรือเปล่าครับผม เพราะว่าไอตัวนั้นน่ะ ตอนแรกผมรู้สึกว่าไอตัวนั้นน่ะถีบหนักสุดแล้วนะ แล้วต่อมาผมไปจับตัวก๊อก19 Gen 3 ของโตเกียวโมริเนี่ย โห ไอตัวนั้นอ่ะผมชอบมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆพอนะ ก๊อก19 Gen ก๊อก19 Gen 3 กับก๊อก17 Gen 3 ของโตเกียวโมริเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่เหมือนกันเลยนะครับผม ตัวเนี้ยผมรู้สึกแบบเก่ามากคุณปู่เลย แต่ก๊อก19 Gen 3 เนี่ยมัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใหม่กว่านิดนึง แล้วก็ พลาสติก รู้สึกไม่เหมือนกันเลยนะครับผมไม่เหมือนกับไอตัวก๊อก17 เลย มันรู้สึกเหนียวกว่า มันเหนียวกว่า แล้วก็แบบแน่นกว่านะครับผม มันเหมือนก้อน ดำๆก้อนนึง แต่เนี้ยมัน กลวงๆนิดนึงนะ ก๊อก19 Gen 3 ของโตเกียวโมริเนี่ยมันแน่นมาก ผมถ้าเกิดอยากได้กล้องนะ ผมไปแนะนำตอนนั้นเลยก๊อก19 Gen 3 แต่ว่าต้องระวังนิดนึงก็คืออะไหล่เนี่ยมันเฉพาะกับก๊อก19 เลย เพราะว่าผมเคยเอาอะไหล่ของค่ายอื่นมาใส่เนี่ยไม่ได้ เพราะมันจะมีบางจุดที่ไม่เหมือน เช่น เห็นรูตรงนี้ไหม นี่กับนี่ นะ มันจะไม่เหมือนกับค่ายอื่น เพราะว่ามันถอดออก มันต้องถอดออกทั้งสองจุด แต่ค่ายอื่นมันถอดออกแค่จุดเดียวนะผม อ่ะ ข้ามเรื่องนั้นไป recoil เนี่ย FN57 กับ 19 Gen 3 ผมก็โอเคนะ มันแน่นกระชับ แต่ตัวเนี้ย ถีบหนักสัตว์ ดีมาก สนุกมาก ใครแบบอยากได้ recoil มันๆนะ โอ้โห แล้วใครเป็นแฟนแบบ Navy SEAL อะไรเงี้ย โห แนะนำเลย เนี่ย แบบ มันแน่นอ่ะ พอใส่ magazine แล้วแบบมันน้ำหนักมันแน่นมากอ่ะ แล้วแบบโอ้โห แต่ผมไม่รู้นะว่าผมไม่แน่ใจว่าของจริงมันหนักประมาณไหน แต่ว่า FN57 ของผมเนี่ย ที่ผมเคยมารีวิวอ่ะเขาบอกว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะน้ำหนักเท่าปืนจริงเลยนะครับผมบอลเบาไง นะครับอ่ะประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นตัวที่น่าสะสมมากนะครับผมเพราะว่า magazine เอ้ยไม่ใช่พวก marking อย่างเงี้ยครบสวยมาแล้วก็ไอ้พวกแรงถีบสนุกมาก ใครหาปืนโตเกียวโมริที่แบบ ใครเบื่อปืนตลาดก็หันมาใช้ตัวนี้ได้นะครับผมแบบปืนตลาดพวกก๊อกพวกไฮคาปาแบบ อ้ายเบื่อจังว่ากูอยากได้ปืนอะไรใหม่ๆเออ นี่ไงปืนใหม่ๆเราแบบอุ้ย recoil แรงจังอะไรเงี้ย แล้วแต่เลยนะครับผมใครอยากได้ปืนทรงนี้ก็ ไปหากันมาเลยนะครับผม โตเกียวโมริถึงแม้ว่ามันจะเป็นพลาสติกนะครับผม แต่ recoil เนี่ยหนักกว่าอาร์มี่กับวีบางตัวอีกนะครับผม นะครับผมแนะนำเลยนะครับผมวันนี้มีแค่นี้แหละบ๊ายบาย